เดินทางออกไปเที่ยวงานลอยกระทงที่สุโขทัยกัน จะออกจากบ้านเวลาประมาณสัก 4 โมงนิดๆ ต้องรีบออกเดินทางเพราะเราเผื่อรถติดไว้ด้วย ขนาดออกเดินทางมาตั้งแต่ 4 โมงเย็นรถยังติด แต่ยังดีที่ยังติดไม่มาก แต่ก็ยังหาที่จอดรถ
จอด
ยากนิดนึง ได้เข้างานก็ตะวันตกดินพอดี ลูกสาวอยากได้ที่พันยางรัดผม
ไหนนะ
กระทงที่นี่ส่วนมากจะทำจาก
อ๋อ อันนี้มันน้อยอะ
จะมีกระทงเปลือกข้าวโพดมาขายบ้างนิดหน่อย แล้วก็ใบตองบ้างนิดหน่อย แต่ส่วนมากจะเน้นกันไปที่ใบจาก
เดี๋ยวค่อยส่งให้กูแล้วค่อยไปเลือก เฮ้ย เปลี่ยนท่า
การแสดงครบทุกภาคจะอยู่ตรงส่วนนี้ อันนี้เป็นการแสดงของภาคอีสาน ได้เวลากลับบ้าน